สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคนค่ะ ทุกคนทุกท่านที่กำลังชมจินตนา Channel อยู่ขณะนี้ค่ะ คุณผู้ชม
บ่ล่ะค่ะคุณผู้ชม
ค่ะวันนี้วันที่ 29 มีนาคม 2567 ค่ะคุณผู้ชม
ลองเบิ่งเด้อค่ะคุณผู้ชม ว่าลาวพัฒนา เลขธูปตาไข่จะให้โชคไหมค่ะจินตนา
ครึมฝนมาแล้วค่ะ เป็นจังไดน้อทางบ้านคุณผู้ชมค่ะ
จุดธูปขอลาวพัฒนาวันนี้
แดดฮ้อนกันแน่บ่ค่ะ อากาศฮ้อนแห้งบ่ค่ะคุณผู้ชม
ธูปเลขธูปอยู่ในธูปนี้ตาไข่เป็นผู้รู้ผู้เห็น
ค่ะมื้อนี้ฮ้อนที่สุดเลยค่ะ คุณผู้ชมเหมือนฝนจะตกค่ะแต่ก็ตกมาแล้วค่ะนิดๆหน่อยๆเม็ดบ่ใหญ่นะคะ
ค่ะ ขอพรจากตาไข่ให้ออกมาให้ตรงกับเลขลาวพัฒนาที่เขา
คุณผู้ชม ระวังลูกเห็บระวังลมนะคะคุณผู้ชมค่ะ
หมุนอยู่เมือง ประเทศลาวเนาะค่ะคุณผู้ชม ให้เลขตรงกันจินตนาอธิษฐานว่าจังสันค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยเริ่มมีลมมาแล้วค่ะนิดนึง ค่ะจินตนาจะฝ่าวลงคลิปให้คุณผู้ชมเนาะค่ะ
ก็ได้ตัวเลขออกมาแบบนี้ค่ะ
เพื่อไฟฟ้ามันดับค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
อันนั้น
วันนี้วันที่ 29 มีนาคม 2567ค่ะ
จุดตะกอนนะคะคุณผู้ชมแต่ละมาตั้งฐานนั้น จินตนาเพิ่งจุดวันนี้ค่ะ
จินตนาจะลงแนวทาง
จุด ของพ่อเสริฐเนาะค่ะเนาะก็รอ
ลาวพัฒนาของพ่อเสริฐเด้อค่ะ คุณผู้ชม
ธูป
ต่อจากลาวพัฒนาของมาดามมาเมื่อกี้ค่ะ
เนาะค่ะเป็นเลขธูปค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
กันมากกับจัดเด้อค่ะคุณผู้ชมิเด้อลาวพัฒนาค่ะวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ลาวพัฒนาจ นตนาจะสรุปอีกที่หนึ่งค่ะว่าลาวพัฒนาของไผมีจังไดแน่คลิปสุดท้ายค่ะคุณผู้ชม
เลขธูปค่ะ
หลังจากคลิปนี้เสร็จจินตนาก็จะ ไกลๆจะบ่าย 3-4 โมงเนาะค่ะแล้วจินตนาจะสรุปค่ะ จะสรุปเนาะค่ะเพราะว่าหลายอาจารย์หลายเซียนอยู่ค่ะคุณผู้ชมที่ให้ลาวพัฒนามาค่ะแล้วก็ตัวเลขอะอาจใกล้เคียงกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ <coughs> จะให้คุณผู้ชมได้เบิ่งร่วมๆกันค่ะสำหรับผู้บ่ได้เบิ่งทุกคลิปเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะลาวพัฒนาของพ่อเสริฐบ่เข้ามา3งวดค่ะคุณผู้ชม มีเข้ากอดคอกันอยู่ แต่ว่าไม่ได้เข้าตัวจับคู่ค่ะ งวดหนึ่งแล้วก็มีงวดหนึ่งเข้าตัวเด่นแค่นั้นคุณผู้ชมแล้วก็มีงวดหนึ่งไม่เข้าเลยค่ะก็คือ งวดที่แล้วไม่เข้าเลยค่ะคุณผู้ชม ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะไม่เข้า แต่ ลาวสตาร์ฮานอยของพ่อเสริฐเข้ามา3ตัวตรงๆค่ะคุณผู้ชม2ตัวยังเข้ายากคุณผู้ชม2ตัวบ่เข้าเลยไปเข้า3ตัวค่ะของเพิ่นจะเป็นแบบนี้มาแต่ใดค่ะคุณผู้ชมถ้าเข้าคือเข้าหนักเลย3ตัวค่ะทุกคนจะเสียดายที่บ่ได้ติดตามพ่อเสริฐเนาะค่ะเนาะเพิ่นถึงได้เว้าได้ว่าFC ของพ่อเสริฐติดต่อพ่อเสริฐโดยตรงก็คือ มีตัวเลขเด็ดๆให้ได้เบิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชม ก็คือ3ตัวตรงค่ะ3ตัวโต๊ดเข้าบ่อยมากค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้ติดตามเพิ่นก็จะได้เห็นตัวเลขแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะตัวเลขแนวทางวันที่29มีนาคม2567นี้พ่อเสริฐกะ เราบ่ได้ลงคลิปให้ อัดคลิปวิดีโอมาอธิบายเนาะค่ะคุณผู้ชมพ่อบ่ค่อยมีเวลาเพราะเราเลี้ยงหลานนำค่ะเลี้ยงหลานน้อยนำหลานสาวอีหลาตาฮักตาฮักค่ะคุณผู้ชม ก็ไปนำปู่ ลูกหลานน้อยผู้หญิงเนาะค่ะประจอประแจ น่ารักค่ะ แล้วก็ พ่อก็ คงใช้เวลาอยู่กับหลานเนาะค่ะเนาะเพราะเขาก็วัยกำลังไร้เดียงสาอยู่ค่ะ แล้วก็ พ่อก็เลยบ่มีเวลาจะอธิบายวิดีโอ อธิบายให้เซียนให้เอ้ยให้แอดมินได้ฟังเนาะค่ะคุณผู้ชม แต่จินตนาก็พอรู้ว่า ตัวเลขของพ่อไปทางทิศไหนแล้วเนาะค่ะเนาะคือติดต่อมา2 เดือนแล้วก็พ่อรู้แล้วล่ะค่ะที่จะ แนวทางของพ่อไปทิศทางไหนค่ะ โอ้ยแหงข้อแหงอยู่คุณผู้ชมจินตนาจุดธูปขอเลขลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชมเลขลาวพัฒนาจินตนามื้อนี้จะเข้าบ่คะเลขธูป <laughs> เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดจินตนาก็เลยอยากลองเบิ่งค่ะคุณผู้ชมเตือตัวเลขมันเข้าเนาะ จุดธูปตาไข่ค่ะตาไข่วัดเจดีย์ นครศรีธรรมราชค่ะคุณผู้ชมว่าลูกสาวได้มาเนาะค่ะเนาะก็เลย จินตนาก็เลยเอามาลองจุดขอลองเบิ่งค่ะคุณผู้ชมโอ้ฝนตกมาแล้วค่ะบัดนี้ ตกซะมันร้อนค่ะคุณผู้ชมจินตนาจนแบบว่า <laughs> รู้สึกว่าสลัดสะเลิดเสื้อผ้าแล้วล่ะค่ะ กระโปรงก็กลายเป็นถกขึ้นมาแล้วค่ะ ก็เลย เอาค่ะคุณผู้ชมขณะที่รอธูปเนาะค่ะจินตนาก็จะลงแนวทางของพ่อเสริฐรอเพื่อที่จะเอาเลขธูปไปลงกับ เลขของ ลาวพัฒนาของมาดามค่ะคุณผู้ชมหรือจะลงกับของพ่อเสริฐนำก็ได้ค่ะหรือจะลงทั้งสองอันเลยเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะจะได้เห็นแนวทางธูปของจินตนาว่าตะคอแม่นบ่ค่ะคุณผู้ชมเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเฮ็ดไปค่ะคุณผู้ชมเฮ็ดหาเฮ็ดเล่นเฮ็ด เทื่อใดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะถ้าจริงจังแล้วก็บ่ได้หลายจินตนาก็ใจหายแล้วล่ะ ค่ะ แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอให้คุณผู้ชมกดติดตามช่องจินตนา Channel ไว้เด้อค่ะก็ได้เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังค่ะคุณผู้ชมเขาเจ้ามาห้องหยังอยู่หน้าบ้านเนาะ กลับรถ <laughs> เอาค่ะเลยเสียจังหวะเนาะเอาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อเสริฐเลยค่ะลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันที่ 29 มีนาคม 2567 นะคะ ลาวพัฒนาพ่อเสริฐค่ะ 29 เดือนมีนาคม 2567 วันศุกร์วันนี้ค่ะคุณผู้ชม พ่อให้เด่น 3 รอง 2 กัน 8 ค่ะ เด่น 3 รอง 2 กัน 8 แล้วก็รูดที่ 3 และ 8 ค่ะ รูด 3 และ 8 ค่ะคุณผู้ชมสังเกตตัวรูดกับตัว เด่นตัวร่องตัวกันเพิ่นเด้อค่ะคุณผู้ชมบางครั้งก็กอดข้อกันเข้ามาในนี้ค่ะสังเกตมื้อนี้มีเลข328ค่ะคุณผู้ชม328หลายสำนักให้มา3223แล้วก็ มี28นำเด้อค่ะคุณผู้ชม38นำนะคะเผื่อเข้าอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมกอดคอกันก็เป็นได้นะคะ แล้วก็หน่วยบวกวินค่ะคุณผู้ชมหลักหน่วยพ่อให้2391ค่ะ2391ตัววิน068ค่ะวินด้วย068แล้วก็จับคู่ให้ค่ะ จับคู่บนล่างน้อยมากค่ะคุณผู้ชมมือนี้ บนให้ 01 02 03 ค่ะ 13 12 81 22 33 73 ค่ะคุณผู้ชม ตัวเน้นให้กับตัววงกลมนะคะคุณผู้ชมมือนี้จินตนาเขียนใส่สมุดค่ะ เพราะว่า ฝ้าวแห้งค่ะคุณผู้ชมได้ยินเสียงเพลงเสียงดนตรีเขามันดังแห้งค่ะคุณผู้ชม จินตนาย่านมันเล็ดลอดเข้ามาเดี๋ยวเป็นเพลงลิขสิทธิ์อหย่างประมาณนี้เนาะค่ะกะย่านนะคะคุณผู้ชมก็เลยฝ้าวเขียนค่ะ เพราะว่าถ้าเขียนใส่ A4 เฮาจะต้องมาเร่งอยู่แต่ปานนั้นก็เป๊ไปเป๊มากค่ะคุณผู้ชม ราคาเลขล่างค่ะคุณผู้ชม ตัวล่างให้ 99 27 83 50 61 58 76 24 15 และ 60 ค่ะ เสียงเขากระดังแห้งจินตนากระบอกแข้งกันเข้าไปอ้าว ปานตลาดนัดค่ะคุณผู้ชมเอ้ย คือคืนเหลือเกินค่ะ สงกรานต์จะเฮ็ดงานได้บ่นี่ เอาค่ะ แล้วก็ 3 ตัวค่ะ 630 633 363 373 383 แล้วก็ 981 ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของพ่อเสริฐค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมแคปเราไปซูมเอาเด้อค่ะ เพราะว่าจินตนา เอาเนาะ ค่ะจินตนาเขียนใส่สมุดไหมคะ แคปเอาค่ะคุณผู้ชม เขียนใส่สมุดมันก็เลย ไอ้นั่นยากค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ จะได้เห็นตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาของพ่อเสริฐวันนี้ค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอขอบพระคุณพ่อเสริฐหลายๆเด้อค่ะ คิดว่ามื้อนี้ต้อง3ตัวแตกค่ะพ่อ จังได๋ก็3ตัวแตกค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาพ่อเสริฐวันนี้ค่ะก็ขอให้ทุกคนมั่นๆปังๆร่ำๆรวยๆทุกคนเด้อค่ะคุณผู้ชม เบิ่งแนวทางของพ่อเสริฐแนวทางจากการคำนวณถ้าตัวเลขบ่เข้าแล้วคุณผู้ชมหยิบจับตัวเลขเพิ่นไปแล้วเลขบ่เข้าจินตนาขอโทษขออภัยแทนพ่อเด้อค่ะ เพราะว่าพ่อให้มาแบ่งปันมาฟรีค่ะพ่อบ่ได้ เรียกเงินค้ำกำแก้วอันใดเนาะค่ะคุณผู้ชมก็คือ แนวทาง คำนวณมาได้ก็แบ่งปันมาค่ะคุณผู้ชม แต่กลับกันค่ะคุณผู้ชมเนาะแต่พ่อบ่ได้ว่าหยังหรอกแต่ว่าจินตนาอยาก บอกว่าถ้าคุณผู้ชมมีน้ำจิตน้ำใจอยากแบ่งปันค่ะก็โทรเข้าเบอร์จินตนาได้เด้อค่ะคุณผู้ชม เพื่อที่จะแบ่งปันแนว น้ำจิตน้ำใจค่ะค่าสมุดปากกาค่าอินเทอร์เน็ตพ่อเนาะค่ะเนาะเพิ่นทำงานเป็นรปภ.เพิ่นก็ กลางคืน เพิ่นบ่ได้นอนเพิ่นก็คำนวณเลขค่ะคุณผู้ชมยามกลางวันเพิ่นก็เทิงเลี้ยงหลานนำค่ะช่วงนี้จินตนาก็เห็นใจพ่ออยู่ค่ะ ค่ะการเป็นอยู่ของพ่อทุกคนก็จะเห็นแล้วค่ะจินตนาเคยไปถ่ายคลิปบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะแต่ละท่าน คือน่าเห็นใจค่ะคุณผู้ชม ถ้าอยากมีน้ำใจแบ่งปันก็ติดต่อจินตนาเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอาค่ะ ขอให้ทุกคนมันๆร่ำๆรวยๆกันค่ะมื้อนี้เนาะ คืนนี้ขอให้โชคดีค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาขอให้เลขเข้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาดูกดติดตามจินตนา Channel แล้วก็ตามดูตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณอาจารย์ทุกอาจารย์นะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาค่ะ